ไปจากที่นี่ได้แล้ว drama มามากพอแล้วนะกินอาหารที่เราให้รับเงินเดือนจากเราแต่เธอกลับอยู่ฝั่งใคร รากูเหรอไปไกลๆเลย ออกไปจากบ้านเราอย่ามาอยู่ที่นี่เราไม่ต้อนรับไปไกลๆ รากู คนพวกนี้พยายามจะไล่ฉันออกจากบ้านน่ะ
ปนาได มากับผม ไม่มีใครไล่คุณออกจากที่นี่ได้ปนาได
นายเป็นใครที่จะช่วยเธอได้ นายวางแผนรวมหัวกับปันนาได เรารู้กันหมดแล้วรากู นายโดนไล่ออกจากบ้านเพราะเราและปันนาไดก็จะโดนไล่ด้วยพาเธอไปได้แล้ว
ไม่ปนาได ถ้ามีใครจะต้องออกไปจากบ้านนี้ ก็คือพวกคุณสามคน
นายกล้าดียังไง มาถึงบ้านฉัน และยังมาขู่ฉันอีกเหรอ
มันเคยเป็นแมนชั่นของคุณคุณจัสวาน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นของผมกับคุณหนู คุณลืมไปแล้วสินะ ยังไม่เข้าใจพินัยกรรมของคุณท่านใช่ไหม ไม่เป็นไรผมจะอธิบายให้ฟัง จากพินัยกรรมบ้านหลังนี้เป็นของผมกับคุณแม่ ผมจะตัดสินใจว่าใครจะอยู่ที่บ้านนี้ หรือว่าไปจากบ้านนี้ แล้วผมตัดสินใจแล้ว พวกคุณสามคนออกไปจากที่นี่ซะ
ฉันยอมรับ ว่าตอนนี้ที่นี่มันเป็นของเธอเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารู้ไหม มันเคยเป็น ของปู่ของจัสวานใช่ไหม พวกเขาโตจากที่นี่ นี่คือบ้านของพวกเขา อยากจะทำให้พวกเขาเป็นคนไม่มีบ้านเหรอ ปู่ของพวกเขาก็คงจะเสียใจ อยากจะให้หลานของเขาไปนอนข้างถนนอย่างนั้นน่ะเหรอ
เขาก็ไม่อยากให้หลานชายของเขา ไล่หลานสาวของเขาออกจากบ้านเหมือนกัน และเขาก็ไม่อยากให้คนที่อยู่ที่นี่เอาของเก่าของเขา ไปขายเพื่อเงิน พวกคุณอาจจะใช้คำพูดหวานๆใช้พูดกับคนอื่นได้แต่ว่าไม่ใช่กับผม ผมตัดสินใจแล้ว ยี่สิบสี่ชั่วโมง พวกคุณสามคนต้องออกไปจากที่นี่เอาของกลับไปจากบ้านนี้ซะ
นี่รากู บ้านนี้เป็นของเรา เราจะไปอยู่ที่ไหน เธอไม่คิดบ้างเลยหรือไงเราอยู่ที่นี่มาตลอด
จะมาขอกันทำไมตอนนี้ ถ้ายังห่วงตัวเองก็เก็บของแล้วออกไปจากที่นี่ซะเดี๋ยวนี้ คนใช้ต่างๆที่คุณพยายามจะไล่ออกจากแมนชั่นนี้ ในอีกยี่สิบสี่ชั่วโมง คนใช้พวกนั้นจะเป็นคนไล่คุณสามคนออกจากบ้านเอง ปนาได อยู่ที่นี่นะครับ จับตาดูสามคนนี้ให้ดี คุณมีหน้าที่ดูแลคฤหาสน์นี้ จัดการคนสามคนนี้ให้เก็บของออกไปจากที่นี่ซะ แล้วก็อย่าให้พวกเขา ขโมยอะไรออกไปจากที่นี่ ขอกุญแจคฤหาสน์ด้วย
บอกเลยว่าวันหนึ่งแกจะเสียใจรากู แกไม่มีวันคิดแน่ว่าวันหนึ่งแกจะต้องเจอกับฝันร้าย จำคำฉันไว้ได้เลยนะ ว่าฉันจะไม่มีทางยอม ถ้าฉันทำลายแกไม่ได้
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นจัสวัน ยิ่งคิดจะทำร้ายคุณท่านกับคุณหนูเท่าไหร่ นายจะต้องยิ่งเสียใจยิ่งทรมาน ยิ่งนายพยายามจะชิงสมบัติคุณท่านเท่าไหร่นายก็ยิ่งจะจนขึ้นเท่านั้น จำคำพูดฉัน เอาไว้ให้ดี เอากุญแจมาให้ฉันได้แล้ว ไม่งั้นฉันเรียกตำรวจแน่นอน